สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะ วันนี้เราก็จะไปดูตัวอย่างถัดไป ซึ่งเป็นการเขียนกราฟของสมการ แต่ตัวอย่างของสมการจะแตกต่างจากคลิปเมื่อวานนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2ซึ่งครูก็กำหนดค่า x มาในตารางเหมือนเดิม ซึ่งเป็นลบ2ลบ1 0 1 2 และ 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะแก้สมการหาค่า y จากสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2ได้ดังนี้ เราจะแทนค่า x ด้วยลบ2ก่อนนะคะ คือช่องแรก x ลบ2ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณลบ2 2 ก็คือโจทย์เดิมนะคะ x ของเราเป็นลบ2เราก็ใส่วงเล็บให้ลบ2นิดนึง ซึ่งเป็นการคูณนะคะลบ2 2คูณลบ2ได้ลบ4ลบ4ลบ2เพราะฉะนั้น y จึงเท่ากับลบ6นะคะลบ4ลบ2ก็คือลบ4บวกกับลบ2จึงได้ลบ6นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ค่า y เป็นลบ6แล้ว เราจึงนำค่า y ไปใส่ที่ค่า x ลบ2นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แทนค่า x ด้วยลบ1ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณลบ1ลบ2 2คูณลบ1เท่ากับลบ2เราก็จะได้ลบ2ลบ2ซึ่งลบ2บวกลบ2ได้เท่ากับลบ4ดังนั้นเราจึงแทนค่า y ได้ค่า y เป็นลบ4ในช่อง x ลบ1นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแทนค่า x เท่ากับ0ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณ0ลบ2ซึ่ง2คูณ0ได้0 0ลบ2เท่ากับลบ2ค่ะ เราจึงนำค่า y เท่ากับลบ2ไปแทนในตาราง x เท่ากับ0นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แทนค่า x ด้วย1ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณ1ลบ2ซึ่ง2คูณ1เท่ากับ2 2ลบ2จึงได้ y เท่ากับ0เราจึงนำ0ไปใส่ในตารางค่ะ และต่อไปค่ะ แทนค่า x ด้วย2ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณ2ลบ2ซึ่ง2คูณ2เท่ากับ4 4ลบ2จึงได้ y เท่ากับ2นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็นำ2ไปใส่ในตารางนี้นะคะ จากนั้นค่ะช่องสุดท้ายแทนค่า x ด้วย3ในสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2เราก็จะได้ y เท่ากับ2คูณ3ลบ2ซึ่ง2คูณ3เท่ากับ6ลบ2 6ลบ2จึงเท่ากับ4เราได้ค่า y เท่ากับ4จึงนำไปใส่ที่ตารางค่ะ หลังจากที่เราได้ค่า x และ y ในตารางครบแล้ว เราก็สามารถนำข้อมูลในตารางมาเขียนคู่อันดับ x y ได้ดังนี้ค่ะ คู่แรกค่ะ คู่อันดับลบ2ลบ6คู่อันดับลบ2คู่ที่2ค่ะ คู่อันดับลบ1ลบ4คู่อันดับที่3คู่อันดับ0ลบ2คู่อันดับที่4คู่อันดับ1 0คู่อันดับที่5คู่อันดับ2 2และคู่อันดับสุดท้ายคู่อันดับ3 4ค่ะ เมื่อเราได้คู่อันดับแล้ว เราก็สามารถเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2ได้ดังนี้ค่ะ ลงคู่อันดับลบ2ลบ6 x เป็นลบ2 y เป็นลบ6นะคะ เราก็จะได้จุดตัดของคู่อันดับลบ2ลบ6ต่อไปค่ะคู่อันดับลบ1ลบ4 x ลบ1 y ลบ4ต่อไปคู่อันดับ0ลบ2 x 0 y ลบ2คู่อันดับ1 0คู่อันดับ2 2และคู่อันดับสุดท้ายคู่อันดับ3 4ซึ่ง x เป็น3 y เป็น4เมื่อเราลงคู่อันดับครบแล้ว เราก็ลากเส้นตรงค่ะ เราก็จะได้กราฟเส้นตรงของสมการ y เท่ากับ 2x ลบ2นั่นเองค่ะ จากนั้นเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ซึ่งใบงานครูแจกให้นักเรียนไปแล้วนะคะ โจทย์ของเราก็คือ y เท่ากับ 3x ลบ1ให้นักเรียนเขียนโจทย์ในสมการนะคะ เขียนสมการในโจทย์ หาค่า y ครบแล้วคำนวณในช่องนี้สามารถใช้ดินสอได้นะคะ จากนั้นเขียนคู่อันดับจากตาราง แล้วเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ 3x ลบ1ค่ะ ใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ